เจอสาวทักแชทชวนเสียว มีเรื่องราวให้ต้องปวดหัวกุมขมับอยู่ตลอดสำหรับครูไพบูลย์แสงเดือนแห่งจากจั่วจ้าสตูดิโอวัย สามสิบสี่ ปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่ปิดฉากความรักกับภรรยารุ่นน้องกระต่ายพรรณินิภาชีวิตของเจ้าตัวก็ดูเหมือนว่าจะต้องประสบพบเจอแต่กับเรื่องราวแปลกๆไม่เว้นแต่ละวัน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเหตุการณ์ล่าสุดที่อยู่ดีๆก็มีสาวปริศนาทักแชทเข้ามาชวนเล่นจ้ำจี้ ยี่สิบ แบบไม่มีปี่มีขลุ่ยจนครูไพบูลย์ถึงกับต้องนำเอาแชทดังกล่าวมาแชร์ผ่านช่องทาง Instagram พี เอช เอ ไอ บี โอ เอ็น เอส เอ เอ็น จี ดี ยู เอ เอ็น พร้อมกับเขียนข้อความตัดพ้อว่าแต่ละมื้อแต่ละเวนที่ข่อยต้องเจอเฮ้ยกระจังว่าตัดหำทิ้งละ สาวปริศนาทำอะไรอยู่ ครูไพบูลย์นั่งเล่น สาวปริศนาอยู่กับใครอะ ครูไพบูลย์คนเดียว สาวปริศนาเสียวกันไหม ครูไพบูลย์ไม่ครับผมไม่มีอารมณ์ สาวปริศนาทำไมอะ ครูไพบูลย์ผมตัดหำทิ้งละ สาวปริศนาใช้สติกเกอร์หัวกระแทกกำแพง ครูไพบูลย์ตอนนี้ผมไม่มีเพศสัมพันธ์มาสามเดือนแล้วตั้งแต่เลิกกับแฟนผมตรงแล้ว